Hi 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 เมียฝรั่งขี้นกสวัสดีทุกคนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสบายดีกันไหมคะ ส่วนทางนี้สบายดีค่ะ วันนี้เมียฝรั่งขี้นกขอแปลงร่างเป็นคนสวยหนึ่งวันค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปงานแต่งเพื่อนสนิทของป๊าป๊ากันค่ะ
เรา
มาดูกันว่างานแต่งของยุโรปที่นี่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาถึงงานแล้วนะคะ เราก็ไม่กล้าถ่ายอะไรมาก เพราะว่าเกรงใจคนในงานค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะมีคู่บ่าวสาวมารับพวกเรา ข้างในก็จะมีคนประมาณ ห้าสิบ คนได้นะคะทุกคน พวกเราก็ได้แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว แล้วป๊าป๊าก็ได้ให้ซองงานแต่งไป หนึ่งร้อย ยูโรค่ะทุกคน บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอาหารการกินพร้อมเสิร์ฟค่ะ ส่วนฝรั่งน้อยของเรานะคะ ก็กินซุปไปประมาณ ห้า นาทีแล้วรีบออกไปเต้นเลยทุกคน ฝรั่งน้อยแพ้เสียงในหัวค่ะทุกคน ฉันต้องไปเต้น ฉันต้องไปเต้น เพราะวันนี้ฉันใส่ชุดสวยมา นี่ก็ได้เวลาของคู่บ่าวสาวออกมาเต้นรำแล้วนะคะ เจ้าบ่าวก็จะเป็นเพื่อนรักเพื่อนเลิฟของป๊าป๊าเราค่ะเราไม่แน่ใจนะคะว่าในตอนเช้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาได้เข้าพิธีแต่งงานหรือยังเรามาอีกทีก็เป็นงานเลี้ยงฉลองตอนเย็นแล้วค่ะ
พวก
งานเลี้ยงฉลองที่นี่เขาก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะทุกคน ในงานนะคะเขาก็จะมีการเปิดเพลงให้แขกเต้นเป็นช่วงๆค่ะทุกคน ฝรั่งน้อยเอลิซาของเราก็เต้นไม่หยุดเลยค่ะสะบัดกระโปรงแล้วสะบัดกระโปรงอีกสวยจริงๆเลย แล้วในงานก็จะมีช่างภาพด้วยนะคะ ช่างภาพก็ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายวนไปค่ะทุกคนจนกว่างานจะเลิก พวกเราทุกคนในงานก็จะมายืนล้อมเต้นรำแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ดูๆไปแล้วฝรั่งเขาชอบเต้นรำมากเลยนะคะ เขาเต้นรำเก่งกันทุกคนเลย ส่วนเราก็เต้นเหมือนกันค่ะ ก็งูงูปลาปลาไปตามเขา ตามน้ำไป เสียดายนะคะ ตอนที่เราเต้นรำกับเพื่อนๆ ป๊าป๊าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้เลย นางก็มัวแต่นั่งดื่มนั่งโมกับเพื่อนๆไปเรื่อยเปื่อย เราก็เลยไม่มีวิดีโอตอนที่เราเต้นรำมาฝากทุกคนเลยค่ะในงานต้องบอกเลยว่ามีแต่คนแต่งตัวดีแล้วก็สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนมาดูผู้เฒ่าผู้แก่ของที่นี่กันค่ะ ชุดเขียวชุดแดง เต้นรำกันสนุกสนานมากๆ เราจะเล่าตอนที่เราเดินเข้ามาในงานนะคะ ตอนแรกเราก็เขินๆอายๆ เพราะเราก็เป็นเอเชียคนเดียว และทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เรานะคะ รู้สึกว่าเขินอายมากๆ ตอนไปนั่งโต๊ะก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครนะคะ ก็นั่งคุยกับป๊าป๊าสองคนแล้วก็ลูกสาวได้แป๊บเดียว ฝรั่งน้อยกินข้าวเสร็จก็รีบวิ่งไปเต้นรำเลย พอลูกสาวเดินออกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะทุกคน ก็ได้แต่นั่งหน้ายิ้มแล้วก็ดูทุกคนเต้นในงานไปค่ะ จนเราอดทนไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้องลุกขึ้นมาเต้นกับทุกคนในงานบ้าง เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ต้องโชว์ความมั่นใจค่ะทุกคน เราก็แพ้เสียงในหัวนะคะ ก็ออกไปเต้นรำเป็นเพื่อนลูกสาวด้วย แต่ฝรั่งน้อยเขาไม่ยอมเต้นกับมาม่านะคะ เขาจะไปเต้นกับคนอื่น แตกต่างกับตอนอยู่บ้านพามาม่าเต้นดีดีที่มาแบบนี้นะ เขาไม่อยากเต้นกับเราเลยทุกคน เราก็ได้เต้นรำคู่กับเจ้าสาวด้วยนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็อายมากๆเหมือนกัน แต่ก็เต้นไปค่ะ จังหวะสเต็ปเราก็ไม่ได้เรื่องนะคะ เราก็เต้นเต้นตามเขาไป จริงๆแล้วจังหวะเต้นรำมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน โดยรวมแล้วคนในงานก็ใจดีอยู่นะคะ ทุกคนในงานก็เอ็นดูลูกสาวเราเป็นอย่างดีค่ะ มาพาฝรั่งน้อยไปเต้นรำแล้วก็พาเราไปเต้นด้วย เราจะบอกว่าป๊าป๊านี่เป็นตัวยุที่ดีมากเลยนะคะ เขาก็อยากให้เราไปเต้นกับเพื่อนๆ อยากเห็นเราสนุก อยากเห็นเราเข้าสังคมกับคนอื่นได้ แต่พอเราไปเต้นนะไม่ถ่ายวิดีโอไว้ให้เรานะคะ ทุกคน มันน่าโมโหป๊าป๊ามากๆเลย เต้นเหนื่อยๆเราก็จะไปนั่งพักที่โต๊ะนะคะ เราก็จะมานั่งสังเกตดูคนในงานกันค่ะ ว่าเขากินอยู่เลี้ยงฉลองปาร์ตี้กันอย่างไงบ้าง ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ เขาก็จะแต่งชุดสีขาวและชุดสีดำมาค่ะทุกคน ชุดสีดำที่เขาใส่มาก็คือเป็นสีที่สุภาพนะคะ แตกต่างจากบ้านเรา ถ้าเป็นที่บ้านเราคือสีไม่สุภาพห้ามใส่มานะคะ เพราะสีดำเป็นสีแห่งความไว้อาลัยและความไว้ทุกข์ ตอนแรกเราก็ว่าจะใส่สีแดงมานะคะ ทุกคน เรากลัวมันไม่สุภาพ แต่พอมาถึงที่งานก็มีน้องๆใส่ชุดสีแดงมาเหมือนกันนะคะ ป้าป้าของเราวันนี้มาในลุคผู้ใหญ่บ้านค่ะทุกคน ถึงจะเป็นแบบลุคผู้ใหญ่บ้านแต่ก็เป็นลุคร่างทองนะคะ วันนี้โกนหนวดซะหล่อเชียว เราจะบอกว่าเราชอบมากๆเลยนะ ตอนที่ป้าป้าโกนหนวดเนี่ยป๊าดเนาะหล่อบาดตาบาดใจมากจ้า โต๊ะที่เรานั่งก็จะมีเพื่อนๆป้าป้านั่งด้วยนะคะ ทุกคน อายุก็ประมาณ ห้าสิบ หน่อยๆได้ พวกเขาก็จะคุยกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนจีบกันใหม่ๆเลยทุกคน เรานั่งอยู่ใกล้ๆเราก็ยังแอบเขินเลยค่ะ ก็ได้เวลาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวตัดเค้กกันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีพิธีการอะไรมากมายค่ะ แล้วหลังจากนั้นคู่บ่าวสาวเขาก็จะตักเค้กมาให้แขกรับเชิญที่มางานค่ะ กว่าจะตัดเค้กได้กว่าจะตักได้นะคะ ก็ถ่ายรูปไปหลายเทคเลยทีเดียวคนเคยถามว่าอาหารและขนมบ้านเขาอร่อยไหม
มี
บอกตรงนี้ว่าอร่อยดีนะคะ เค้กก็อร่อยดีหวานนุ่มลิ้นค่ะส่วนตัวเรากินอาหารหรือเค้กอยู่บ้านไม่ค่อยอร่อยมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยหรือรสชาติเป็นแบบไหนต้องมากินที่ร้านอาหารค่ะ ทุกคนจะถูกปากมาก จริงๆเราก็อยากจะเดินถ่ายภาพถ่ายคลิปให้มันได้เยอะๆกว่านี้นะคะ ทุกคน แต่เราก็เกรงใจคนในงานค่ะ ป๊าป๊านี่ก็ตัวยุตัวยงนะคะ จะหาเหล้าหาเบียร์หาวอดก้าให้เราดื่มอย่างเดียวเลยแต่อย่างว่าถ้าเกิดว่าเราเมาใครจะดูลูกนะคะ ก็ปล่อยให้ป๊าป๊าเมาไปคนเดียวก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่เมานะคะ ทุกคนเราก็ดื่มไวน์ไปแล้ว สองสาม แก้วจ้า ปกติเราก็ไม่ค่อยดื่มนะคะ ถ้าไม่ออกงานสังคม ป๊าป๊านี่คือดื่มทั้งเบียร์ทั้งไวน์ทั้งวอดก้าเลยนะคะ ผสมปนเปกันอยู่ ทรงเหมือนไม่เมานะคะ แต่พองานเลิก โอ้โห เมาหนักมากทุกคน อาหารในงานวันนี้ก็ถือว่าถูกปากถูกใจเราเหมือนกันนะคะ เราก็นั่งกินใหญ่เลย ช่วงนี้ร่างกายก็ขาดน้ำตาลนะคะ ต้องกินของหวานๆเติมพลังกันสักหน่อย ทุกคนในงานก็สนุกสนานกันมากนะคะ เต้นรำกันใหญ่เลยฝรั่งน้อยเอลิซาของเรานะคะ
ส่วน
ก็อยู่ในวงของทุกๆคนค่ะ ความรู้สึกของเรานะคะ ทุกคน ผู้ใหญ่ที่นี่นะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบรักและเอ็นดูเด็กมากนะคะ ถึงว่าจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็ตาม ถ้าเจอคนที่เขารักเด็กนะคะ เขาจะอุ้มเด็กเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเขาเลย แล้วเขาจะ take care เอาใจใส่เด็กดีมากๆนะคะ ทุกคน นู่นพ่อผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะ กินเยอะกินอิ่ม ท้องป่องค่ะ ต้องได้เอาชายเสื้อออกนอกกางเกงแล้วนะคะ อึดอัดท้องไม่ไหว อาหารการกินเขาก็จะมีเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะคะ เราก็กินหมดจานเหมือนเดิมค่ะทุกคน พวกเราก็กลับบ้านกันสี่ทุ่มนะคะ ก่อนเลิกงานเขาก็จะแจกขนมหวานแล้วก็ให้ไวน์เรามาหนึ่งขวดค่ะ จนตอนนี้เราก็ยังไม่ทันได้เปิดดื่มเลยขนมหวานหน้าตาน่ากินจะบอกว่ามันอร่อยนุ่มลิ้นมากค่ะทุกคนขอเมาส์ป๊าป๊าหน่อยนะ
ขนม
นางเมานางเดินกลับบ้านกับเราสามคนแม่เมาจนเดินเซนะคะ
ลูก
ก็บอกว่าไม่เมา โอ้ย คนเมาที่ไหนจะบอกว่าตัวเองเมาใช่ไหมคะทุกคน ลืมบอกทุกคนว่าคลิปนี้ก็จะเป็นวันต่อมานะคะ เป็นส่งคลิปมัดรวมกันเลยค่ะ วันนี้พวกเราก็มีนัดอีกแล้วค่ะ ไปงานวันเกิดของเพื่อนชายป๊าป๊าอีกแล้ว ป๊าป๊าก็สเต็ปเดิมนะคะ จะไม่ขับรถไป รอให้เพื่อนมารับที่บ้านค่ะ เพราะถ้าไปแล้วยังไงนางก็ต้องดื่มที่นี่เขาจะซีเรียสเกี่ยวกับเมาแล้วขับมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าโดนจับแล้วจะโดนยึดใบขับขี่ แล้วก็ไม่ได้ขับรถไปอีกนานเลย แล้วก็โดนปรับด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกี่หมื่นของไทย พวกเราก็ยังไม่ส่างเมาจากงานแต่งเมื่อวานเลยนะคะ เช้ามาก็ไปอีกแล้วทุกคนค่ะ ฝรั่งน้อยของเราก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าจะมีเพื่อนเล่นอีกแล้ว พวกเราก็ออกจากบ้านกันตั้งแต่บ่ายสองนะคะ ก็จะมีพ่อของเพื่อนมารับกันค่ะป๊าป๊านี่ก็เป็นคนตรงต่อเวลามากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนนัดบ่ายสองก็คือบ่ายสอง และอีกอย่างหนึ่งคือฝรั่งเขาจะเป็นคนที่ชอบตรงต่อเวลามากๆเลยค่ะทุกคน เรื่องเวลานี่คือเป็นเรื่องใหญ่ของฝรั่งมากๆเลยจ้ะ ฝรั่งบ้านนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ตรงต่อเวลามากๆเลยเวลาเขานัดกันนะคะ
แล้ว
จะไปไหนมาไหนเขานัดกันแต่เช้าๆ เช้าแบบแปดโมงเก้าโมงเช้าอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งแปดเก้าโมงเราก็ยังนอนไม่ตื่นเลยนะคะ เพราะเราเป็นคนนอนดึกไม่ชอบตื่นเช้าค่ะทุกคน แล้วเราก็จะชอบบ่นป๊าป๊านะคะ ว่าเธอจะนัดกันแต่เช้าไปถึงไหน นัดกันสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้ค่อยเจอกันบางทีมันก็เช้าเกินไป
บาง
มันต้องทำอะไรแบบเร่งรีบ แล้วพอเวลาเร่งรีบนะคะ มันก็ลืมนั่นลืมนี่ โดยเฉพาะป๊าป๊านะคะ จะชอบหาอะไรไม่เคยเจอแล้วนางก็จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโหนะคะ
แล้ว
ทุกคนแล้วทีนี้นางก็จะชอบบ่นว่าหานั่นหานี่ไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่แหละค่ะ
แล้ว
ฝรั่งบ้านนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ จนบางทีเราก็ต้องได้บ่น ถ้ารู้ว่าจะไปไหนมาไหนก็ให้เตรียมพร้อมให้เรียบร้อย ให้หาของที่ตัวเองจะใช้และจะเอาไปด้วยให้มันเจอก่อนใช่ว่าอีกห้านาทีจะออกจากบ้านแล้วค่อยมาหาค่อยมาแต่งตัวบ้านนี้นะคะ
ไม่ บ้าน
ก่อนจะออกจากบ้านทีไรต้องมีเรื่องให้หงุดหงิดใจเสมอค่ะ เป็นทุกรอบเป็นทุกตอนเลยนะคะ ถ้าว่าด้วยเรื่องนี้ถามว่าชินไหมเราก็ยังไม่ชินค่ะ เราก็ยังบ่นให้ป๊าป๊าเหมือนเดิม เคยได้ยินคำที่เขาพูดว่าคนใจร้อนเวลาอยู่กับคนใจเย็นจะทำให้เราใจเย็นไปด้วย โอ้ยก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะทุกคน ส่วนตัวเราแล้วเราก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกัน แต่เราก็พยายามทำให้ใจเย็นได้ แต่ก่อนเราอยู่คนเดียวนะคะ เราก็พยายามฝึกตัวเองให้เป็นคนใจเย็นมากขึ้น แล้วเราก็ทำได้ดีตลอดมา แต่พอได้มาอยู่กับป๊าป๊านะคะ ทุกคนเขาทำให้เราเป็นคนใจร้อน แล้วก็ใจร้อนไปมากกว่าเดิมอีกค่ะ ในขณะที่เราพยายามใจเย็นนะคะป๊าป๊าก็จะเป็นคนที่หงุดหงิดขี้โมโหมากๆ จนเรานี่สติแตกไปเลย กลายเป็นว่าใจร้อนกับใจร้อนเจอกันค่ะทุกคน แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ถึงแม้ป๊าจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโห แต่เขาก็ไม่พานลูกเมีย เวลาเขาหงุดหงิดโมโห เขาก็จะคุยกับตัวเอง แล้วเขาก็จะด่าตำหนิตัวเองค่ะทุกคน บางทีเราก็หัวเราะป๊าป๊านะคะ เอ้ย ฉันเพิ่งเคยเจอผู้ชายแบบนี้ด้วย อีหยังวะคุยกับตัวเองแล้วก็ด่าตัวเอง แต่พอหันมาคุยกับลูกกับเมียก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ พวกเราก็ปรับอารมณ์ไม่ทันเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาโมโหหงุดหงิดเขาก็จะหายเร็วนะคะ เขาไม่มีเก็บมาให้คิดมากเป็นสองสามวันเหมือนเราค่ะ ส่วนตัวเรานั้นถ้าเกิดว่าโมโหหงุดหงิดได้ทะเลาะกับสามีแล้ว นู่นเลยค่ะ สามสี่ วันถึงจะคุยกับสามีทีหนึ่ง เราก็จะเจ้าคิดเจ้าแค้นไปเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ระหว่างความแตกต่างของเรากับป๊าป๊าค่ะ เป็นความไม่เหมือนที่เหมือนจะลงตัวแต่ก็ไม่ลงตัวนะคะทุกคน มาถึงบ้านเพื่อนป๊าป๊าแล้วนะคะ มาถึงก็จะเจอบ้านบอลก่อนเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านเพื่อนของป๊าป๊านะคะ ถ่ายมาให้ดูนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากคนเขาก็จะนั่งอยู่ข้างในกันนะคะ เราก็ออกมานั่งข้างนอก เพราะว่าเราไม่รู้จักใคร แล้วก็คุยภาษาเขาไม่เป็น เราก็มานั่งคนเดียวเหงาๆกับป๊าป๊ากับเพื่อนเขาค่ะมานั่งเฝ้าลูกสาวเล่นบ้านบอลด้วย วันนั้นก็รู้สึกง่วงมากนะคะ นั่งไปก็ง่วงไป ข้างในคนก็เยอะๆค่ะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าจะไปนั่งทำไมนะคะ คุยภาษาเขาไม่ไปได้มานั่งข้างนอกคนเดียวเหงาๆไป
ก็เลย
วันนั้นเราก็อยู่ถึงประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เราก็พาป๊าป๊าและลูกกลับค่ะ เพราะว่าอยู่นานเกินไปก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ตกเย็นมาหน่อยๆก็จะมีแขกมาเยอะอยู่พอสมควรประมาณ ยี่สิบ คนได้ อยากจะออกไปเล่นกับฝรั่งน้อยนะคะ แต่ข้างนอกมันก็หนาวเหลือเกินค่ะทุกคน ว่าแต่แมวนี้มันเป็นแมวพันธุ์อะไรนะ เราก็จำไม่ได้แล้ว น้องน่ารักดีนะคะ ไม่มีขนเลย โดนขังไว้ในบ้านจ้าน้องแมวตัวนี้ เพราะว่าออกไปนอกบ้านน้องไม่มีขน เดี๋ยวน้องจะหนาวมากกว่าเดิม ได้เวลากินเค้กแล้วนะคะ เค้กก็อร่อยนุ่มลิ้นเหมือนเดิมค่ะทุกคน เรามาอยู่นี่เราก็ไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าเลยค่ะทุกคน เราดื่มแต่น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่นะคะ จนตอนนี้พุงป่องหมดแล้ว เพื่อนของป๊าป๊าก็ใจดีมากเลยนะคะ นางก็โทรหาเพื่อนของนาง จะฝากเราไปทำงานด้วยเขาก็ยังไม่รับเรานะคะ
แต่
เพราะว่าเรายังไม่เก่งภาษาบ้านเขา อุ๊ย เมาเพลินเชียวทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย